ขอบคุณมากเลยที่สละเวลามีค่ามาพอดีน,นะคะค่ะ,ะแล้วก็จริงๆแล้วว่าเรื่องเรื่องราวของแย้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่จริงๆเราแย้มไม่อยากจะมาเป่าปา,าศหรืออะไรให้กับสังคมได้รับรู้เลยแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้ในเน็ตอ่ะคือแย้มเป็นคนที่นึกถึงความคิดเห็นของคนรึถึงคนทั่วไปว่าเขามองเรายัางไง แล้วแล้เราอ่านแล้วเรารู้สึกสะเทือนใจว่าจริงๆมันเป็นเรื่องเรื่องคนสองคนอะ่ะแต่สุดท้ายสุดท้ายมันสุดท้ายพอคนเริ่มรู้อะ่ะจริงๆตั้งแต่เลิกกับคุณหมอมาเนี่ยย่าไม่เคยได้ออกมาพูดอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยแล้วก็ไม่อยากจะพูดด้วยอยากจะเก็บไว้เป็นความลับเฉยๆเพราะมันก็มันก็เสียหายกับแย่มากแล้วอะค่ะแต่ว่าด้วยความที่กระแสะมันแรงมากในโลกโซเชียลมันทําให้เรามันไม่ได้กระทบแค่ตัวแยค่คนเดียวมันไปถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาต ญาติวงตระกูลของแย่ด้วยดังนั้นแย่ก็เลยต้องรบก,กวนขอให้พี่ๆได้มีโอกาสได้ฟังคําชี้แจงของแย่บ้างค่ะสาเหตุที่เลิกกันนะคะก็คือเป็นเรื่องของทัศนคติแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกันก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและการเลยนะน้แย่ก้าปีที่ผ่านมาแย่เรียนรู้กับเขามาตลอดแต่แย่ยอมรับว่าแย่เนี่ย ค่อนข,ข้างจะปรับค่อนข้างจะเปลี่ยนเป็นค่อนข้างเยอะตั้งแต่เริ่มต้นเนื่องจากว่าแย่รักเขามากตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เป็นแฟนกันใหม่ๆก็รักเขามากแล้วแย่ก็ยังเด็กทําให้แย้เนี่ยเชื่อฟังเขาทุกอย่างเคารพเขาทุกอย่างสิ่งที่เขาสั่งสิ่งที่เขาสอนทุกอย่างแย้ทาตามหมดจนกระทั่งบางทีเนี่ยเราก็ จริงๆแย่ไม่ได้เป็นคนที่จะเชื่อฟังใครขนาดนั้นแย่ยอมรับว่าตอนเด็กๆสมัยที่แย้มีปั๊ปปี้เลิฟแยะก็จะเป็นฝ่ายที่แบบเหมือนเป็นผู้นําคอยสั่งแฟนให้ทานู่นทนํานี่อันนี้ก็ยอมรับว่าแย่ก็เปลี่ยนตัวเองมากเปลี่ยนแบบจากคนที่ลุกขึ้นมาชีนิวสางก็กลายเป็นคนที่เป็นเหมือนลอกน้อมแล้วก็เชื่อฟังเขาทุกอย่างก็ด้วยแน่นอนว่าด้วยทุกิิาวะด้วยอายุอะไรต่างๆเราก็ต้องเคารพและเชื่อฟังเขาค่ะเราแย่ก็คิดว่าการที่แย่เปลี่ยนตัวเองเนี่ยแย่ก็แย่ และแน่นอนว่าชีวิตคู่และการเปลี่ยนตัวเองมันต้องมีความแบบความอดทนอยู่แล้วระยะก็คิดว่าแน่นอน,บบนอย่ารักเขาอย <evaluation S 1> ่าทำแบบเนี้ยพออย่ารักเขาระยะอยากให้เขามีความความสุขระยะก็เปลี่ยนตัวเองเพราะยะอยากให้เขามีความสุขระยะคิดว่าความรักระยะมันจะทําให้มันจะทําให้อุปสรรคอย่างเนี้ยสิ่งที่เรากําลังอดทนสิ่งที่เราไม่ได้เป็นตัวเองเนี่ยมัน,ม,นมันก้าวผ่านไปได้แต่แต่สุดท้ายเนี่ย มันเหมือนกับมันเหมือนกับเราก็ต้องถอยออกมามเพราะว่านอกเหนือจากสิ่งที่ยาสะสมมานานตรงนี้ค่ะยาก็มันมีมันก็มีจุดแตกหักด้วยที่ทําให้แย่เลิกกับเขาเาะว่าเขาบอกว่าเขาอยากให้เราสั่งศคลถ้าอย่างนั้นเอาเอาเรื่องสั่งสัลก่อน<ม>เพราะว่าประเด็นเรื่องสั่งสั์ตอนนี้แย่ถูกทุกคน คนเลยจะมองว่าย้ายเป็นผู้หญิงปาร์ตี้ทั้งทังที่จริงๆแล้วเนี่ยการปาร์ตี้ของแย้มันไม่ใช่แย้มีเคอร์ฟิวซึ่งเป็นสิ่งที่คุณหมอสั่งสอนมาตลอดแล้วก็เป็นเป็นกฎเป็นกฎอยู่แล้วว่าแย้ต้องกลับบ้านสี่ทุ่มครึ่งและแย้ปฏิบัติมาตลอดทุกคนจะรู้เพื่อนแย้ทุกคนก็จะเห็นว่าสี่ทุ่มครึ่งปุ๊บแย้ก็กลับบ้านแล้ว แต่ถ้าแยะจะอยู่เลยสี่ทุ่มครึ่งก็คือคุณหมอจะมาอยู่กับแยด้วยตลอดถ้าวันไหนยยอยู่ถึงเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้คุณหมอก็จะมาด้วยตลอดนะคะก็เป็นสิ่งที่แยเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติมาตลอดในเรื่องของปาร์ตี้นะคะแล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องอปาร์ตี้ถ้าได้มีโอกาสย้อนกลับไปดูไอจีแยแยเนี่ยเป็นหุ้นส่วนของร้านอาหารซึ่งแน่นอนว่าแยทำธุรกิจเนี่ย อาจะทำธุรกิจหลายอย่างทั้งเครื่องสำอางทั้งบริษัทโฆษณาแล้วก็ทำร้านอาหารทำร้านขนมด้วยนะคะด้วยที่ธุรกิจเราเยอะเราไม่สามารถจะอยู่บ้านได้ยังไงเราก็ต้องออกมาข้างนอกและสมัยนีย้คนที่ทำงานด้านเอเจนซี่พีอาโฆษณาก็จะทราบอยู่ว่า การประชุมกลางวันเนี่ยมันน้อยส่วนใหญ่สมัยนี้ก็จะเริ่มต้นประชุม2อสามทุ่มดังนั้นมันก็เราก็เลยต้องโอเคเราก็ต้องเอาใจคุณลูกค้าเป็นหลักว่าถ้าสะดวกเวลานี้ได้แล้วก็วันแย่ก็ค่อนข้างงานเยอะอยู่แล้วดังนั้นการประชุมมันก็จะเกิดขึ้น2องทุ่มสามทุ่มอะไรประมาณนั้นแต่แย่ก็ไม่เคยกลับหลังสี่ทุ่มครึ่งนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่แย่เชื่อฟังคุณหมอมาตลอดแล้วแย่ก็จนทุกวันนี้วันที่ ไม่มีคุณหมอแล้วแย,กย่ก็ยังก็ยังก็ยังเชื่อฟังเขาเชื่อฟังในคําสั่งสอนที่เขาเคยปูทางไว้ให้กับแย่ค่ะเหมือนล่าสุดคุณหมอจะบอกว่าแย่ใจร้อนไปเองกับ<ะ>เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นย่ยอมรับว่าอย่ใจร้อนอย่ใจร้อนจริงเพราะว่าพุกอย่เหมือนกับมันเป็นปัญหาที่สั่งสมมานานแล้วก็ขอย้อนกลับไปที่จุดแตกหัก ปกติยากลับบ้านสี่ทุ่มครึ่งแล้ววันนั้นยกก็ไปทานข้าวกับเพื่อนที่ร้านหนึ่งแถวทองหล่อนะคะแล้วเพื่อนๆก็อ่ะไปจะไปเที่ยวต่อไหมยาก็รู้สึกอยากไปต่ออยากไปต่อเพราะว่าก็ไม่ได้เที่ยวมานานแล้วนะคะก็เลยโทรหาคุณหมอเพื่อที่จะบอกคุณหมอว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปต่อนะอ่ะจะตามมาด้วยไหมอยากให้ตามมาแต่คุณหมอก็ไม่ได้รับสายเลยค่ะไม่ได้รับสายตั้งแต่ประมาณช่วงสองทุ่มครึ่งสามทุ่มถึงประมาณเที่ยงคืนคุณหมอไม่รับสายเลยแล้วยกก็พยายามติดต่อเขาตลอด ติดต่อไม่ได้แล้วก็ให้เพื่อนพยายามช่วยกันโทรเพราะว่าเพื่อนๆืก็อยากให้เราไปต่อก็โทรก็โทรไม่ติดเลยยาก็เลยทิ้งไลน์ไว้ว่าถ้างั้นเดี๋ยวแย้แย้จะไปเที่ยวนะยังไงตัวเองตามมานะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะตามมาอยู่แล้วอ่าก็เลยไปไปเสร็จปุ๊บคุณหมอติดต่อกลับมาตอนเที่ยงคืนแยก็รับสายแล้วก็เขาก็ถามว่าอยู่ที่ไหนแย้ก็อ๋ออยู่ที่นี่ค่ะกำลงังกำลังเที่ยวอยู่ แล้วเขาก็ว่าแย่เขาก็ว่าแย่ว่าทําไมทําไมไม่กลับบ้านแต่งงานแล้วทําไมยังเที่ยวอยู่ทําไมถึงสัมมาเลเทเมาจะไม่ปาร์ตี้สักวันได้ไหมหรืออะไรพวกนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่คุณหมอพูดมาแล้วแยก็ถามว่าอ่าแล้วคือจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยคือเขาขอ่ะพยายามที่จะชวนตัวเองแล้วอันนี้ายก็ยอมรับค่ะว่าายก็อยากไปจริงๆเพราะว่าไม่ได้เที่ยวมานานนะคะ ก็ชวนชวนแล้วในไลน์โทรไปก็ไม่รับตั้ง3 4มสี่ชั่วโมงหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็ก็ไม่ได้ตอบคำถามตรงนี้นะคะแต่แยะก็เลยแยก็โอเคถ้าไม่ตอบเราก็รับฟังคําที่เขาว่าเรามาก่อนจะได้ใจเย็นแย่ก็ฟังแล้วยาก็ได้แต่ค่ะโอเคค่ะจนกระทั่งายกลับถึงบ้านพอายกลับกลับถึงบ้านปุ๊บก็เหมือนเดิมเขาก็ว่าเราเหมือนเดิมแต่อันนี้ก็คือเจอตัวแล้วเขาก็ว่าประโยคเดิมเหมือนเดิมเป็นแพทเทิร์นมาเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่อึดอัดมากแล้ก็นึกไปถึงว่าสิ่งทีย่ยสะสมมานานทั้งเรื่องการเปลี่ยนตัวเองนู่นนี่ยาก็เลยแยาก็เลยรู้สึกมันมันไม่ไหวแล้วอะณจุดณจุดนั้นแยาก็เลยถอดแหวนถอดแหวนแต่งงานแล้วก็วางไว้ที่เขาวางไว้ที่หน้าเขา แลยยาก็ไปเก็บของบางส่วนสําคัญที่ยากเก็บออกมาได้แล้วก่อนที่ยาจะออกจากห้องยาก็บอกคุณหมอว่าเขาคงไม่ดีพอสําหรับตัวเองหรอกมันไม่ได้เป็นการว่าเราเก็บเสื้อผ้าแล้วออกมาเลยคือยากเก็บแค่ข,ของบางบางส่วนเฉยๆเพราะแน่นอนว่าไม่มีทางเก็บได้หมดอยู่แล้วสําหรับตัวยาเองยาก็เก็บของแค่บ,บางส่วนเฉยๆแลยยาก็ออกไปวินาทีนะั้นคุณหมอว่าไงบ้างอะ่ะยายคุณหมอมองหน้าอย่างเดียวไม่พูดอะไรค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรเพราะว่าคุณหมอก็อาจจะคิดว่าเดี๋ยวเราก็กลับมาเพราะว่าเพราะว่าแย่แยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะยอมแล้วก็เชื่อฟังเขามาตลอดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยตั้งแต่วันคืนวันที่สิหเมษาและวันที่ยี่สิบเมษาคือวันเกิดแย่มันเป็นวันเกิดที่แบบมันเป็นวันเกิดที่ที่มันเศร้ามากอ่ะคือเราเราก็คิดว่า เราก็คิดว่ามันต้องมีเซอร์ไพรส์ป่ะว่าแบบเออเราหายไปจากเราหายไปจากบ้านเราหายไปจากหมอมาตั้งแบบสี่<บ> <4 S 2> วันบล็อกลายก็ไม่ได้บล็อกโทรศัพท์ยาก็ไม่ไม่ได้บล็อกคือแบบพร้อมที่จะแบบพร้อมที่จะให้เขาติดต่ออยากให้เขางอบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือสี่วันอะคือยาก็คือถามว่าสี่วันนั้นแลยากเครียดมากยากแบบทาไมทําไม เขาไม่ไม่เป็นห่วงเเลยหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นตายไรดียังไงแล้วนึกภาพดิว่าตอนเที่คืนที่แอขับรถออกไปแบบแบบเสียใจอ่ะเขาควรจะต้องเป็นห่วงอ่ะแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเราไปอยู่ที่ไหนเพราะว่ายอมีออฟฟิศซึ่งเป็นออฟฟิศประจําแต่ก็ไม่ไม่มีการติดต่อไม่ไม่มีอะไรเลยแล้ววันที่20เมษาก็แน่นอนอ่ยผู้หญิงคนหนึง่งอ่ะเพิ่งแต่งงานใช่ปะ่ะมันก็มีความหวังไงว่ามันก็มีความหวังว่าแบบ ว่าเขาจะมาแต่สุดท้ายมันก็เหมือนเซอร์ไพรส์ตัวเองมันก็คือเซอร์ไพรส์ตัวเองก็คือไม่มีอะไรเลยแล้วหลังจากวันที่2 0เมษาซึ่งยาคิดว่ามันคือวันเกิดแย่ะแล้วมันเป็นวันที่สาคัญแล้วทุกวันเกิดแย่มันคืออยู่ด้วยกันมาตลอด9้าปีเออมันอยู่ด้วยกันมา9้าปีจริงทุกวันนี้เคุณหมอได้ติดต่อมาบ้านพายาคุยปรับความเข้าใจก็คือหลังจากวันที่2 0เมษาเนี่ยยะก็ตัดสินใจตัวแยะเองแล้ว แต่ตัดสินใจตัวยายเองว่าโอเคยายคงต้องออกจากชีวิตผู้ชายคนนี้แล้วแหละเพราะว่าชีวิตคู่อ่ะมันมันน่าจะเป็นห่วงกันมากกว่านี้ไงอืโบยายก็เลยก็คุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกโอ้โหทำไมทำไมไม่มีตามไม่มีอะไรเลยมันแปลกทัายยายก็เลยโอเคยายก็คิดว่าเราออกดีกว่านะคะเรายายก็ตัดสินใจโอเคเริ่มต้นใหม่แล้วตั้งปณิธานแล้วว่าเราจะไม่กลับไปจนวันที่ยี่สหกหรือย7เมษายนไม่แน่ใจวันนะคะ อตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ยางยังไม่ทราบแล้วคุณพ่อคุณแม่ยางกลับมาจากต่างประเทศพอดียายไม่อยากจะคุยทางโทรศัพท์ค่ะยายก็เลยมาเจอตัวนัดกินข้าวแล้วก็คุยว่าเนี่ยแยเลิกกับคุณหมอแล้วนะซึ่งคุณพ่อคุณแม่แยก็ไม่ขัดอะไรเพราะเราก็อธิบายเหตุผลต่างๆให้เขาฟังเขาก็โอเคเข้าใจแล้วแยก็ดีลีทหมอออกจากกลุ่มครอบครัวของแยพอดีลีทปุ๊บ ไม่นานค่ะเขาก็ได้ไลน์หาคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบอยากจะให้มาทําความเข้าใจการนู่นนี่แล้วเขาก็บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบถ้าจะจบก็คือจะจบกันด้วยดีจะไม่มีการมาดิสเครดิตหรืออะไรกันแยก็แน่นอนว่ามันก็เป็นคือก็อยากจบกันด้วยดีอยู่แล้วอะทุกคนนะคะไม่มีใครอยากสร้างศัตรูให้เกิดขึ้นค่ะแล้วแย่เราสักพักหนึ่งเขาก็โทรหาแย่มางอ้อ บอกว่าทําไมต้องเลิกกันมาขอคืนดีแต่แย้เหมือนกับมันมันกลับไปไม่ได้แล้วอะแย้คิดว่าแย้ตัดสินใจถูกแล้วที่แย้ถอยออกมาแย้ก็เลยปฏิเสธไปว่าจะไม่ไม่คืนดีค่ะแล้วก็จบแค่ตรงนั้น แล้วหมอก็ได์บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าก็คือจบแล้วก็คุณพ่อผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีอวาสได้พินข้าใจให้กันบ้างไหมทางคุณคไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยเพราะวปกติทางคุณพ่อคุณแม่ของแย่เนี่ยจะไม่ค่อยมามายุ่งเรื่องส่วนตัวของลูกๆอยู่แล้วค่ะแต่ก่อนน้้นเหมือนมีข่าวว่าเราก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานไม่ค่อยอยากจะแต่งงานจริงๆยอมรับว่าเคยบอกเคยบอกเลิกคุณหมอ่อนแต่งงานเรื่องคลิปเรื่องอะไรที่บอกว่าคุณหมอคลิปา อันนั้นไม่ใช่คลิปโปนะคะหลายคนจะเข้าใจว่าเป็นคลิปโปหรือเปล่าหรือคลิปอะไรแต่จริงเป็นคลิปขอแต่งงานคือเรื่องของเรื่องคือวันก่อนที่คุณหมอจะปล่อยคลิปขอแต่งงานแย่เนี่ยได้บอกเลิกคุณหมอไปว่าไม่ไม่พร้อมอะ่ะไ,ไม่ยังไม่อยากแต่งงานเลยรู้สึกว่ารู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมนะคะก็บอกคุณหมอไปแบบนี้ แต่ว่าคุณหมอก็วันรุ่งขึ้นเขาก็เขาก็อธิบายแหละเขาก็มีเหตุผลว่าเออว่าทํทาไมอ่ะมันถึงเวลาแล้วที่ต้องแต่งนาดุ่นนี่แล้วว่หรออืม แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็ปล่อยคลิปวิดีโอขอแต่งงานเลยค่ะก็เลยแย่ก็เลยอืมโอเคเรื่องสินสอดเรื่องอะไรไม่เกี่ยวข้องเรื่องสินสอเรื่องสินทรัที่มีข่าวว่าได้ไม่ครอบบ้างอะไรบ้างอะไรอ่าอไม่ได้เป็นประเด็นอะไรไม่เกี่ยวข้องกับการเลิกกันในครั้งนี้เลยค่ะก็คือในเรื่องสินสอดก็ตอนนี้ก็เป็นประเด็นสังคมอีกว่าแย่หน้าเงินแย่หน้าเงินแย่เพราะได้สินสอดปุ๊บแย่ก็ ออกมาเลยแต่งงานได้แค่3เดือนยาพุ่งตรงนะคะคนคบกันมา8-9ปีเนี่ยมันมันมันคงไม่สามารถจะเฟซก,กันได้ขนาดนั้นนะคะส่วนเรื่องสินสอดที่มีข่าวไปว่าร้อยกว่าล้านอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะยะขอแบ่งเป็น2อย่างในต,ตัวร้อยล้านเนี่ยก็คือโรงพยาบาลและเรือนหอนะคะตรงเนี้ยเป็นทรัพย์สินของคุณหมอแต่เพียงผู้เดียวเป็นชื่อคุณหมอฤพรัตน์แล้วก็ไม่ใช่สินสมรสด้วย ค่ะก็คือก็คือของคุณหมอส่วนพวกรถยนต์ต่างๆที่คุณหมอมีรถหรูก็คือของคุณหมอทั้งหมดไม่มีชื่อแย้ค่ะแล้วก็มาที่สินสอด30ล้านตรงนี้ค่ะแยะ้ต้องขอประธานอภัยสื่อมวลชนแล้วก็สังคมแล้วก็ทุกคนมากๆเลยนะคะเพราะว่าตอนที่มีพิธีมั่นแย้ได้ให้สัมภาษณ์ไปพร้อมกับคุณหมอในเรื่องของสินสอดว่า ทั้งหมดมูลค่า30ล้านแต่จริงแล้วแย้ไม่ได้อะไรนะคะนอกจากแหวนเพชรซึ่งคืนไปแล้วต่างหูเพชรซึ่งยังอยู่ที่บ้านคุณหมอแล้วก็กำไรเพชรที่ยังอยู่กับตัวแย้อยู่ดังนั้น วัวสินสอดเนี่ยก็คือแยมไม่ได้อะไรเลยแย่อยากจะให้ทุกคนได้ทราบว่าแย้มไม่ได้อะไรจากตรงนี้แต่แย้มไม่ได้ไม่ได้เป็นเหตุผลในการเลิกกันเนื่องจากว่าเรื่องสินสอดก่อนที่จะเข้าพิธีมั่นแย้ได้คุยกับคุณหมอแล้วก็มีการตกลงกันตั้งแต่ต้นแล้วว่าคุณหมอรู้สึกว่าอยากจะให้สมเกียรติสมฐาน,นะของแย้ อยากจะแบบเหมือนกับให้ให้การแต่งงานครั้งนี้ดูยิ่งใหญ่แล้วก็ดูดีสําหรับตัวแยและครอบตัวแยแยก็เลยได้โอเคเคารพการตัดสินใจแล้วก็เชื่อฟังคุณหมออยู่แล้วอาะแล้วทางทางคุณพ่อคุณแม่แยก็ไม่ขัดอยู่แล้วว่าถ้าจะเอาทั้งเงินสดเอาทั้งทองหรืออะไรวันนั้นเนี่ย คืนไปเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็รู้ว่านี่คือชีวิตคู่แล้วย่เองก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าจะต้องเอาเงินมาทําไมเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือชีวิตคู่อยู่ดีก็คือย่ก็ต้องอยู่กับคุณหมอไปช่วยชีวิตอยู่ดีดังนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรว่าที่จะต้องเอาสินสอดมาทําอะไรดังนั้นย่าก็เลยไม่เอาสักอย่างค่ะ เรื่องเรื่องแย้กับทางครอบครัวคุณหมอใช่ไหมคะคือว่าต้องมาอยู่จริงๆเขาก็ไม่ได้บีบบังคับอะไรนะคะแล้วก็แย้ขอยืนยันด้วยว่าแย้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับครอบครัวของคุณหมอนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะหลังจากน้วางแผนนนาคตเองเยวว่ายังไงกับื่องขอ ตอนนี้วางแต่ตัวเองค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเราเราก็เดินออกมาได้ได้มากพอสมควรแล้วแล้วก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกกับการทํางานการที่เราได้ได้มีอิสระในในความคิดการตัดสินใจอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีความสุขกับการที่ได้ดูแลครอบครัวอยู่ <c oughs> <ๆ S 1> ค่ะแต่คก็เห็นว่าจริงจริงมันคบกันมานานแต่พอมาแต่งแล้วมันระยะเวลาไม่ใช่มันจะมีอะไรขึ้นเข้าใจัยังไงจริงจริงก็ยอมรับว่าแย่เนี่ยไม่ได้อยากไม่ได้ ่อยากจะแต่งงานแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ในขณะเดียวกันด้วยความรัก ความรักมันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเออเราเรา,เรารักเขานี่เรารักเขาสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างได้คือตอนเนี้ยแยะกาลังมีความสุขการทํางานมากส่วนคุณหมออายุ44ซึ่งคุณหมอแน่นอนว่าเราก็ต้องเห็นอกเห็นใจคุณหมอว่าเขาก็ต้องอยากอยากแต่งงานแล้วอยากมีลูกแล้วเดี๋ยวใช้ไม่ทันเราก็โอเคเราก็เชื่อฟังแล้วก็เคารพการตัดสินใจของคุณหมอทั้งหมดนะคะแล้วยะก็โอเคยาก็แน่นอนว่าเราเองก็อยากมีลูกเหมือนกันท่าง,งอ้อหรอคะ แยคิดว่าแย่ไม่กลับไปค่ะเพราะว่าแย่แย่เจ็บมากนะคะตั้งแต่วันที่แย่ออกมาจากบ้านเขาแย่เจ็บแล้วก็ที่สําคัญก็คือคือแย่รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราถ้าเราออกกันมาแล้วอ่ะเราเลิกจากกันอะ่ะเราก็ควรจบกันด้วยดีอะ่ะแต่ว่ามันก็มันก็มีหลายกระแสที่ที่ที่มีการโพสออกมาอะไรเงี้ย<อ>แต่ไม่บอกว่าเรารู้สึกว่าเราเหมือนาอคาดเขาพูดคำนั้นเือ เรื่องธาตุนะคะคือจริงๆแล้วจริงๆแล้วมันมัน,มนอาจจะเป็นความเข้าใจที่คาดเคลื่อนนะคะยังไม่ได้พูดถึงขั้นว่าตัวเองเป็นธาตุหรอกเพราะว่าแน่นอนว่าธาตุมันก็ไม่มีมานานแล้วนะคะแล้วก็ทางคือเรียกว่าเหมือนกับเหมือนกับเวลาเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราทํางานก็เยอะเหนื่อยก็เหนื่อยบางทีเรากลับไปบ้านเราก็อยากจะผ่อนคลายอยากจะรีแลกซ์แต่พอกลับไปที่บ้านเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เราก็ต้องแบบ ันก็ต้องอาจต้องมามาดูแลมาเอาใจอีกมากมายอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันมันเหนื่อยแกเคลียได้แล้วที่คุณหมอเขาพูดไอจีล่าสุดอันอันไหนอ่าล่าสุดที่ล่าสุดที่เขาเคลียกันเขาอยากทคลียเขายังอยากให้มาเคลียก่อนที่จะมาแถลงอยากปรับความเข้าใจความเข้าใจ่อเลยแกคิดว่าไม่ต้องไม่ไม่มีอะไรต้องเคลียร์นะคะเพราะแกก็เคลียร์ตัวเองแล้วเพราะว่า หลายวันที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมาแย้มมีเวลาได้ทบทวนตัวเองเยอะนะคะได้ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นได้ฟังอะไรหลายๆอย่างจากคนรอบข้างมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าแย้มตัดสินใจถูกแล้วที่แย้มออกมาถึงแม้ว่าจะออกมาโดยที่ไม่ได้อะไรมาเลยก็ตามแต่แต่ว่าทุกวันนี้แย้มก็ยังเคารพ แล้วก็ยังรักคุณหมออยู่เหมือนเดิมอย่างในอินสตาแกรมคุณหมอมีการเขียนว่าเหมือนมีการนอกใจกันกคืนแล้วยังมีคนมาแชร์ือว่าตอนเราไปเกาหลีมีผู้ชายไปด้วยอะไรเอ่อ ก็คือเรื่องนอกใจเรื่องมือที่สาไม่มีแน่นอนส่วนเรื่องไปเกาหลีนี่แย่ยกขยงคนไปกันเยอะมากก็คือมีคุณพ่อคุณแม่มีน้องชายมีแฟนน้องชายด้วยนะคะแล้วก็มีทีมงานของแย่ซึ่งก็มีผู้ชายนะคะแต่ว่าไม่มีแน่นอนค่ะแลวฝ่ายฝ่ายผู้ชายอะค่ะเขามีฝ่ายคุณหมอไม่มีค่ะคือไม่มีแน่นอนค่ะแต่ อย่าเสียใจแบบมันเหมือนกับมันคือแย่ตอนนี้อายุยี่สิบเก้าใช่ปะ่ะและ้วก็ลมมันเหมือนกับเราคบมาเราอยู่กับเขามามาเก้าปีอะ่ะมันก็คืออ่ะพูดง่ายๆก็คือมันคือสิบปีแล้วสิบปีอะ่ะพี่มันมันมีอะไรที่มันมันอยู่ด้วยกันมาแบบเยอะเราก็จะไม่โทษเขาว่าว่าเขาคือแน่นอนคนเราทุกคนมีข้อเสียแต่ายก็ยอมรับว่าแยก็าย่ก็ผิดเองที่เราแบบ เราก็คิดว่าความรักมันมันทำให้ทุกอย่างมันมันผ่านมาได้อ่ะแล้วสิบปีอ่ะคือสิบปีที่เราอยู่ตรงเนี้ยภาพไหนมันก็คือหมออ่ะมันหันไปไหนมันก็คือหมอหมดเลยอ่ะเรายังไม่นึกเลยว่าวันหนึ่งอ่ะเหมือนเราต้องมาเราต้องมาพูดเรามาอยู่ตรงเนี้ยคนเดียวอ่ะทั้งที่แบบเมื่อเมื่อสามเดือนที่แล้วอ่ะเมื่อสามเดือนที่แล้วมันก็มันก็ยังอยู่ด้วยกัน แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเที่ยวแล้วเราก็ตัดสินใจออกจากบ้านมาใช่ใช่ไหมคะใช่ค่ะหรือว่าในว่าช่วงระหว่างแต่งงานมันมีปัญหาทีเกิดัใจคือมันดูจริงๆแล้วมันควรจะเป็นเรื่องที่เคลียร์ได้แต่ว่ามันกลายเป็นปัญหาหลักที่เราเอามาบอกว่าเราจะอยากเพราะว่าเขาไม่ให้เราเที่ยวมันอย่างที่แยบอกไปนะคะแยไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเรื่องเที่ยวเลยเพราะแยก็ไม่ได้เที่ยวเพราะแยก็ทํางานแล้วก็มีความสุขแต่วันนั้นที่เราบอกว่าเราเราเราไปเที่ยวมาแล้วก็ติดต่อหมอไม่ได้พอกลับไปหมอเขาก็มา หมอเขาก็<ม>าว่าเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทําไมหมอต้องมาว่าเราแล้วเราก็ออกมามัน,ม,นมันเป็นแค่เรื่องเที่ยวจริงๆ สำหรับสำหรับแย้มมันไม่ใช่ค่ะก็คืออย่างที่บอกไปว่าแย้เคยบอกเลิกกับคุณหมอแล้วก่อแล้วก็ไม่สําเร็จแล้วเอาจงจริงก็คือก่อนที่จะมีพิธีมั่นวันที่17บ็ดมกราแย้ก็บอกเลิกคุณหมอแล้วแต่ยังก็ยอมรับว่าคือมันก็ยังรักอ่ะมันมันก็ยังรักอยู่แล้วพอเขาพูดอะไรนิดหน่อยหน่อยเราก็แบบเราก็เราก็ใจอ่อนอยู่แล้วอย่างที่เราเห็นในสื่อว่าเวลาคุณหมอพูดอะไรเราก็จะรู้สึกแบบอยากจะคอยตามทุกอย่างซึ่งแย้ก็แย้ก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดแต่แบบว่า ว่าเราแต่เราตีแล้วทำไมจับแค่เรื่องแค่นี้ทำไมเราอดทนมันเป็นเรื่องสะสมมันเป็นเรื่องสะสมค่ะอย่างที่จะบอกเรื่องทัศนคติแต่ในเรื่องทัศนคติแย่ไม่อยากจะแจกแจงว่าเรื่องอะไรบ้างนะคะเพราะว่ามันก็มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะส่วนตัวมากๆนอกจากทัศนคติอายุที่ต่างกันมีวน ยาคิดว่าอายุอายุไม่เกี่ยวนะคะยาคิดว่าหลักๆเลยคือทัศนคติงานไลฟ์สไตล์เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่ายาทำธุรกิจซึ่งมันต้องอยู่นอกบ้านส่วนคุณหมอเอนจอยอยู่ในบ้านมากคุณหมอจะเป็นคนชอบดูหนังจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาที่เขามีความสุขอยู่ในบ้านแต่ตัวยาเองเนี่ยแบบยายก็ไม่เล่นฟิตเนสยาก็ไม่ได้เล่น สั่งเี้ยก็ดูไม่ได้คือเหมือนกับมันไม่มันไม่ตรงกันหลายอย่างคือเก้าคือเก้าปีเนี่ยที่ิบกันคือต้องรู้สิว่าแต่ละคนเนี่ยไลฟ์สไตล์เป็นยังไงรู้ว่าพอมันใช้แล้วชีวิตเราต้องการจริงๆแล้วมันเกิดมันแล้วชำไมมันผ่อนพอมันใช้ชีวิตตกกันหรือยังไงมันก็ต้องรู้ คนเนี้ยไรสไตล์เป็นอย่างงี้อีกคนนึงเป็นไลฟ์สไตล์นี้แล้วทำไมถึงก็มาดูแล้วยายรู้มาตลอดแล้วยายก็เปลี่ยนตัวเองมาตลอดแล้วยายก็ทําใจรับกับมันมาตลอดยายไม่เคยมีโมเมนต์ที่จะไปฟุ้งฟิ้งกับหมอหรือทานข้าวนอกบ้านหรืออะไรเลยยายก็เคยชวนมันงทั้งตัวของตัวเองแล้วทําไมยังแบบอืมันยังไไม่ด้ก็ื้อขนาดนี้มีไหมคะที่หมอจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเทื้งแก่บ้างอันนี้ยายอยากให้ลองถามคุณหมอมากกว่าค่ะเพราะว่ายายก็ตอบแทนเขาไม่ได้ตอนี่เรา คปลี่ยใจสะสมอย่างนี้นหรอเปลี่ยนแปลงหาเราหรือเปล่าหรอือเราเปลี่ยนแปลงหาคุณหมอมาเกินไปถ้าแยดในในส่วนของหมอเนี่ยให้ให้คุณหมอเขาเขาได้พูดละกันค่ะแต่ว่าในส่วนของแย้เนี่ยแย้ก็เปลี่ยนตัวเองเยอะนะคะจริงๆแย้ก็เป็นคนที่ ที่สนุกสนานตลกปกฮาบางทีก็มีพูดทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายยาก็แบบย,ก,ยก็ทําให้เขาทุกอย่างแล้วปกติยา่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ขึ้นมาเทคแคร์ใครเท่าไหร่เพราะว่าลำพังชีวิตตัวเองก็เหนื่อยอยู่แล้วไหนจะแต่งหน้าไหนจะนูนนี่นั่นอันนี้เป็นเรื่องสําคัญจริงๆคือคือหลายคนจะรู้สึกว่า อ้าวแล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้าสิไม่แต่งหน้าก็ไม่มีใครจำายาได้ <c oughs> หรืออะไรมันคืองานของเราอะแล้วคือการแต่งแต่งหน้าแต่งตัวนู่นนี่นั่นมันใช้เวลาเยอะมากแล้วเราก็เราก็ต้องมาดูแลอะไรเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเคยอธิบายให้หมอฟังไหมคะว่าไลฟ์สไตล์ของเราี่นชีวิตเราเป็นแบบนีน้ให้เขาเข้าใจเราอะ่ะเคยอธิบายค่ะแล้วจริงๆก็ยังไงมาก <c oughs> าก็เขาก็เข้าใจเขาก็เขาก็เข <talk> ้าใจว่าเออเออเป็นอย่างนั้นแต่ว่าแล้วพอมาแต่งล้วมันแล้วองไงเขาเข้าใจแต่จริงๆมันก็ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วค่ะจริงจริงการเป็น working woman เลยมันดีสุ่ดให้ชีวิตยอมรับค่ะเพราะว่าคนที่เป็น working woman เนี่ยก็คือคนที่เป็นช่างเท้าหน้าซึ่งตอนนี้มันเหมือนกับทางแย่แล้วคุณหมอ เป็นช้างเท้าหน้าเพียงแ,แต่มีช้างตัวหนึ่งซึ่งคือแย้เป็นช้างตัวที่ <c oughs> พยายามที่จะเป็นเท้าหลัง <c oughs> แต่ไม่สำเร็จ <c oughs> แย่ชัดเจนขนาดนี้แล้วคือไม่มีโอกาสคดไีไม่มีเลยไม,มไม่มีแน่นอนใช่ไหมคะคือเป็นเรื่องของอนาคตค่ะแย้มไม่กล้าตอบตอนนี้จริงๆแย้มขอรับความผิดทั้งหมดไว้ดีกว่าว่าแย้มเนี่ยไม่คู่ควรแล้วก็ไม่เหมาะสมกับคุณหมอจริงๆนะคะเยี่ยจะไปหยัดแต่งงานเยี่ยจะไปหยัดแต่ง ถ้ามีวันนี้ถ้ามีวันนี้ยาคงไม่อยากแล้วค่ะกลัวกลัวมากแล้วอะกลัวจริงถามจริ่อมีประเด็นมันมีประเด็นถามว่าเลิกกันทั้งนเพราะว่ามจะมีโปรโมทสินค้าอะไรนั้นจะ้าร้ายเรื่องเงี้ยมาเป็่ยวกัรการช่างกระแสมีแบบพาให้ยาสุดทุกสายสายา ก็คือตอนมันจะมีอันนึงที่เป็นจอดําของแย้อันนั้นะเป็นโปรโมทกิจกรรมซึ่งซึ่งแน่นอนว่าแคปชั่นของเซลบทุกคนที่ลงเนี่ยก็คือตรงกันอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อดราม,ม่านะคะแต่เรื่องอื่นเป็นความจริงทั้งหมดไม่เกี่ยวกับการโปรโมทค่ะแต่การเรื่องการ์ดน,นี้ไม่ใช่การโปรโมทในทางหรือสินค้าไม่็ตามท่คู่ไม่ได้จับมือกันเพื่อจะมาโปรโมทไม่มีค่ะเรื่องนี<ณ>้เรื<ค>่องนี้มันเซติบิบมากมัน <C ũng> <ค><ณ> ราก็ผู้หญิงคนหนึ่งอะเราสังคมไทยก็รู้กันอยู่ว่าแบบถ้าแต่งแต่งงานแล้วก็คือแต่งงานแล้วอะเรานึกภาพอนาคตสมมติว่าถ้าเราคิดจะมีสามีหรือใครสักคนอีกก็คงจะไม่ค่อยมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วผ่านไปเดือนเดือนเหลือจึงกลับมาดีกันคนจะมองว่าแบบเนี่เราปงหมดหรือเปล่าเ้ราคจะมีทม่ีบอกอนาคตไม่แน่อาจจะ อย่าคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องน่าอายมากกว่ามันถ้าแย้กล้าทําอย่างนั้นได้นะแย้แย้แยทุเละตัวเองอเออแย้ไม่ไหวตอ,ตอนนี้ถ้าเกิดคุณหมอดูอยู่แย้มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณหมอฝากไปหาคุณหมอไหยก็อยากจะฝากถึงคุณหมอนะคะว่าก็ขอบคุณมากตลอด89ปีที่ผ่านมา ก็สั่งสอนแย่ให้ให้แย่ได้เข้มแข็งได้ให้แย่ได้ดูแลตัวเองได้อย่างที่อย่างที่พี่หมอเคยบอกว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยพี่หมอไม่อยู่แล้วเขามีลูกแย่ก็จะต้องเข้มแข็งแล้วก็ดูแลลูกเขาไห้ได้ซึ่งทุกวันนี้ายก็ได้รับคำสั่งสอนจากพี่หมอมาเยอะนะคะแล้วก็อยากจะให้เก็บแต่ความทรงจำดีๆเก็บแต่เรื่องเล่าดีๆ ซึ่งมันผ่านมาเยอะมันผ่านมาเยอะค่ะตอนนี้เรายังไม่ได้จดทะเบียนหย่าใช่ไหมคะแย้มไม่ได้จดทะเบียนได้ตั้งต้นค่ะการแต่งงานทั้งนี้ให้หมดเรียนอะไรบทดเรียนเหรอหมดเรียนของแย้ก็คือคือ ความรักไม่ใช่ทุกอย่าง <c oughs> แต่งชีวิตคู่มันมีองค์ประกอบเยอะมากถ้าเกิดว่าใครที่แบบตัดสินใจหุนหันพันแล่นแบบ๊แบๆบแบบแล้วแต่งงาน <c oughs> แยขอบอกเลยว่าช่วยกันถอยหลังคนละก้าวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ของแย่เต็มๆเลยก็คือถ้าเราต้องเปลี่ยนตัวเองมากๆเพื่อใครสักคนแล้วอะ่ะสุดท้ายวันหนึ่งเราทนไม่ได้อยู่ดีเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองอยู่ดีเกกการแต่งงาน อะไรนะคะแต่งารแต่งงานไหมคะค <Okay. laughs> มันมันเหมือนกับคือเอาจริงถ้าถ้ายังไม่ได้ไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยหรือมีคนรู้จักอ่ะียะก็อาจจะโ okay, อเคกว่านี้นะคะเพราะแต่ว่าอันเนี้ยคือด้วยด้วยความที่มันมีกระแสสังคมด้วยความที่มันมีกระแสสังคมมากเลยอะ่ะในโซเชียลแล้วแบบเหมือนมาดูถูกเราว่าเราบอกหมอกินอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยแล้วเรารูสึกแบบมันมัน มันเสียใจอ่ะทาไมอ่ะทาไมผู้ผู้หญิงคนเราจะ,จะจะหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้หรอเพราะว่าตั้งแต่ต้นเลยนะคะแย่ไม่คือหมอคุณหมอจะสอนแย่ตลอดว่าให้ดูแลตัวเองให้ได้และแยาก็ทํามาตลอดไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เรื่องดูแลตัวเองทั่วไปรวมไปถึงเรื่องเงินด้วยต่างๆซึ่งยาก็ไม่เคยขอหมอเลยนะคะขอบคุณค่ะ